เอ้ย เอ้ยตัว ปลาตัวใส่นี่ไหม ใส่สวยครับพี่น้อง สวัสดีครับผมบอกกับมอดหนุ่มลำปาวครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
บอกครับน้องดำเช่นเคยครับ เอาคือจะไปซื้อสวิงมื้อนี้
อันปลาถือเบ็ดครับ
อ๋อปลาตือเบ็ดดิ
ถือเบ็ดปลาถือเบ็ด
เอาครับรุ่นน้องบันครับ มื้อนี้น้องดำซื้อเบ็ดหยังอยู่ กระช่างน้องดำคือเอาครับผม โอ้ยังมื้อเช้าเด้อพี่น้องครับบรรยากาศ เขื่อนลำปาวครับ นี่ครับสวยๆงามๆครับ ยังอาทิตย์แตกจะน้อยเด้อครับพี่น้องเพราะว่าหัวกระตื่นครับสเต็ปเดิมไม่รุ่นตื่นสวยครับ เอาลุ้นน้องกันครับน้องดำครับผม
มาทีเดียวทีเดียว
เฮ้ย ลุ้นน้องกันครับปลายังครับ
โอ้
โอ้ลองกระช่างเลยเนาะนี่เนาะ เอ้ยเสียครับพี่น้อง
โอ้ได้เป็นตรง
ไอ้โอ้
โอ้ เงี้ย
โอ้ดึงแห้งครับดึงแห้ง
โอ้ย
โอ้เสียงก็บ่มีเสียง
ของซะเนาะ
โอ้ อ๋อตัว ดึงปฏิญาณครับผม
โอ้ ปวดแขน
<laughs> คือบวชได้เอาสั่น
เห็นมันยังไง
ดึงสองมือกันหน้าเอาสั่นดำวะคือสู้แท้ โอ้ยเอาละครับพี่น้อง
มา
ตัว แม่นี่ครับปลาสวายครับพี่น้อง
แม่
สุดยอดครับ นี่ตัวบักไงมือลงดำนะครับ หาอยู่หากินง่ายครับผมเพื่อนมาเนาะ นี่ครับบรรยากาศ บางเทื่อก็ ตกปลาตะเพียนหางแดงครับผมบางเทื่อก็ย้อนลงไปก็ได้ปลาสวายไงครับ เอาดูน้ำกันครับสิได้อีกบ่มื้อนี้ย้อนไปจักหลังมื้อนี้ให้ตาม
เงินเลยหกหลังครับ
ลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้สิได้จักตัวครับผม เอาผมน้องดำมาถือแล้วครับตัวที่สองครับผมแต้มสองแต้มสองครับหลังจากที่ใส่เบ็ดเมื่อกี้หลังครับผม
โอ้หลังอีก
เออ
ของคุณกระทั่งเลย
ห่วยบ่กล่องกระสั่งบ่ครับ
ของคุณมัน
ขอบคุณครับพอดีปลามันดึงไปไต่กระช่างปลานิ่นครับผม เห็นหัวแล้วครับเห็นหัวแล้วโอ้ ย้อนเสียงพี่น้องเดี๋ยวผมหาหม่องมุมก่อนเด้อ มันเขาในไต่กระชังครับผม อันนี้ปลาใส่เหยื่อยังดับนี่
ครับบ่ได้ใช้เงี้ยนี่
<coughs> ว่าพี่น้องอาจสิยืดเนาะครับเพราะ มันที่ติดปลาสวายนี่ก็คือบ่ได้ใส่อาหารนี่ครับเป็นเบ็ดเป่าเนาะ
มีโป้
เอามันคือกินปลาบ่กินเหยื่อไอ้ใส่เหยื่อ
ตัก
จักคือกันล่ะติ
เฮ็ดคือกัน ใส่เงี้ยบ่ถึก
<laughs>
แต่บ่ใส่เงี้ยนี่ถึกเลย
เป็นเบ็ดเป่าครับเบ็ดเป่าบัดนี้ถือแสงแดด ถือแสงแดดมันเหลื่อมครับเหลื่อมคือจั่งปลากระสูบนี่แหละครับ เหลื่อมแล้วปึ๊บ
โอ้
ปลาก็เลยมากินครับโอ้งามครับตัวนี้
ยัด
สุดยอดครับสุดยอดแม่ง
งามงาม อ้วนเลย ปักเลย
หวนเลย โอ้แต้มสองครับพี่น้องครับเดี๋ยวลุ้นน้ำกันนี่ครับผมยาวๆครับมื้อนี้ เอาครับพี่น้องแต้มที่สามน้องดำว่ะ โอ้มันแต่เช้าเว้ยมื้อนี้ แม่นแทบบ่ล่ะ อีบ่ของกันก็สั่งอีบ่
บัว
เฮ้ย
เอาสิ เอา
เอาคือเป็นซั่น มีปลาบ่เดี๋ยวนี้
นี่นะแม่มันดึงอยู่ไหม
โอ้ที
แต่ว่ามัน
ว่าเสือคือย่านเนี่ยซั่นนี่ อื้ออ้าตัว
โอ้ย
โอ้ดึงแห้งดึงแห้งครับดึงแห้ง
ตัว
โอ้
โอ้
โอ้ถ้าเป็นดึงสูงสิ เสือกบาดมือเนาะดำเนาะ
จับบ่ได้เลย
อันตรายครับ
อะไร
อันตรายครับ พูดเห็นบ่ครับดึงแต่เสือมันดึงแห้งเลยครับปลาพวกนี้ คือตำรวจครับพี่น้องเขาใส่ได้ เขาใส่เสือก ซ้ำนี่ครับเบิ่งเสือกโลด กับเบ็ดตกปลาเขาใส่เอ็นธรรมดาเนี่ยครับ มันต่างกันอีหลีนะครับ สมมุติถือปลาใหญ่จังซี่นี่เบ็ดมีโอกาสขาดนะครับผม ดูครับเบิ่งมันดึง สุดยอดครับ
โอ้ยมันคือ
ขนาดซื้อเสือกเขียวเสือกแลนวาวบ้านเฮานะครับนี่
ดึงคักดึงเนี่ย
ใส่ เอ้ย นี่ครับกำลังของปลา สุดยอดอีหลีครับผม เอ้ยตัวงามเลย อุ้ย สุดยอดครับสุดยอด <coughs>
งามอีก
โอ้งามเนาะ ตัว หลายปานใดน้ำหนักนี่ 2 โลกว่าเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด เอาครับผม แต้มต่อไปครับผู้ไหนไส้เพิ่นมาเล่นน้ำครับผม ส่งลำปาวครับต้องโฟปลาสดครับผม ว่าถือปลาเราใส่เพิ่นย่างเลาะเบิ่งครับผม
ย่างเลาะป่าเนาะ
<laughs> อยู่ใส่ไอ้นี่บ่
นี่
เอาครับแต้มต่อไปครับรุ่นน้ำกันพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียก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 กัน
เอ้ยเสียกตึงแล้วครับ
เสียกตึงแล้วครับ
เอาแม่นละบาทนี่
ไปจังไดเนาะบัดทีนี้
นี่มันสุดอยู่ครับ ในพานละ อย่าหลุดเด้ออายพี่น้องเพิ่นเด้อ เป็นไงครับเป็นไงเป็นไง ใส่สวยบ่
โอ้สวยสวยสวย
โอ้
โอ้
โอ้ย เอ้ยตัว ปลาตัวใส่นี่ไหม ใส่สวยครับพี่น้อง
มันป้นกับอิ่มเบิดบ้านแล้วครับตัวนี้
<laughs> รุ่นนี้เตี้ย <laughs> แม่นี่ดีเลยครับเหินปนนะ เอาครับผม รุ่นอีกครับสีเป็นได้บ่ นี่ครับโอ้ยปลาเนี่ยสุดยอดเลยครับผม นะครับพี่น้อง ให้เสี่ยงครับไปส่งมันถ้าสรุปผลงานเหมือนได้ยักตัว
ผลงานวันนี้
นะครับ
เลิกเตือนไม่ได้ผ่า
ได้ขีดตมดึน
เออ นี่นะครับกระทั่งค้างปลาของมึงดับเขา ให้เสี้ยนมาจับ เอาครับผมแต้มแรกครับผม สรุปผลงานครับพี่น้อง โอ้ยของใครเดียวของดีกันเนาะไอ้ปลานี่ ปลาสวายตัวไอ้สูงครับเป็นคนปวดเท่านั้น ไม่ใช่ปวดไงถ้าคนผมเนี่ยโอ้ยสิได้ปาดเงี้ยงหมดแล้วครับนี่ สองครับสองแต้มสองแต้ม
ใส่สวยๆครับ
โอ้จุดงามเมนกว่ามู
โอ้ยงามงามงามเนาะเงา
เงา
สักแต้มเหรอ
สาม
สาม
สามแต้มครับสามแต้ม นี่คือถึก
เป็นยังไงดอกตอนดุดมือ
มันปลดนี่ปลดแบบธรรมชาติได้เลยครับปลดง่ายๆสบายๆ แต่มันผมเนี่ยโอ้โจมปูดปูด ไม่ของครับนะ
สี่แต้ม
สี่แต้มครับผม
แต้มสุดท้ายครับ
โอ้ยตัวนี้มั้ย
เงา
เงา นี่หาตัวตัวนี้
ทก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 แล้วทก
นี่ครับพ้นปลดไง เป็นรู้จักแต้มครับ
ห้าแต้มมันมาครับห้าแต้มครับ
หา เอาครับผมสุดยอดครับหาแต้มครับวันนี้ ครับจะได้กะฝากติดตามครับผม
จะไหนก็ฝากขึ้นเรียกก็ได้ครับ
<laughs> รักใหญ่ ได้ฝากติดตามครับผม มอสหนุ่มลำปาวกับทีมงานเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมครับสวัสดีครับ